ทำเค้กได้นะคะ ทำ dip ได้ สมูทตี้สามารถทำน้ำแปรทำเค้กทำอะไรได้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีคู่มือมาให้แบบนี้นะคะ สามารถทำค็อกเทลน้ำปั่น juice ทำ almond milk สวัสดีค่ะ สบายดีกันไหมคะ วันนี้ฝนตกทั้งวันเลยประเทศอังกฤษ อันนี้นะคะมาดูนะคะในกล่องนะคะรีวิวให้ดูนะคะว่าคืออะไรนะคะ เดี๋ยวมาแกะกล่องด้วยกันนะคะ สั่งมาได้เป็นอาทิตย์แล้วนะคะเนี่ย แต่ว่าไม่มีเวลามาโชว์สักทีนะคะ ช่วงนี้ทำงานยุ่งมากๆเลยนะคะ แกะออกมาแล้วนะคะ กล่องใหญ่มากเลยนะคะ เห็นไหมคะ เป็นเครื่องทำน้ำปั่นผลไม้ปั่นนะคะทำเค้กได้นะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ชอบทำลูกชิ้นนะคะทำลูกชิ้นทานเองหรือว่าจะทำลูกชิ้นขายนะคะ นี่ห้ามพลาดเลยนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะคะ แกะยากมาก เดี๋ยวขอเวลาแกะออกจากกล่องก่อนนะคะ มีคู่มือให้นะคะ วิธีการใช้งานเนาะ เขาก็จะโชว์ให้ดูว่าเราสามารถทำเมนูอะไรได้มั่งเนาะของนินจานะคะ เนี่ยค่ะ มีเมนูหลากหลายให้ในหนังสือนี้ด้วยนะคะ ในคู่มือนะคะ จะมี อุปกรณ์ให้นะคะ ใบมีดนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ ตัวสำคัญเลยนะคะ ที่ว่าทำลูกชิ้นนะคะ นี่ มีใบมีด3ระดับเลยนะคะ สุดยอด เคยใช้ยี่ห้อนี้เฉพาะ หม้ออบลมร้อนนะคะ แต่ว่าเครื่องปั่นนี้ยังไม่เคยใช้เนาะ ติดใจค่ะ หม้ออบลมร้อนเนาะของนินจานะคะ ใช้ดีก็เลย อยากจะเปลี่ยนนะคะ ตอนแรกเครื่องปั่นนะคะ ใช้ของ Kenwood นะคะ 1,000 วัตต์เนาะแต่ว่าใช้มานานแล้วค่ะ อันนี้จะเป็น ที่ เนี่ยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นที่ปั่น ลูกชิ้นนะคะ อันนี้น่าจะเป็นที่ปั่นเนื้อเนาะ ลองดูนะคะว่าอันไหนจะมี ปั่นดีกว่ากันเนาะ มีที่ปั่นไอ้นี่มาให้ด้วยนะคะ ทำ ที่สมูทตี้นะคะให้ด้วยเนาะปั่นผลไม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ น้ำปั่นนะคะ แล้วก็ ตัวเครื่องค่ะ ตัวเครื่องเขาดูดีมากเลยนะคะ นี่ค่ะ แต่ของแคนวูดเขาจะมีอุปกรณ์ให้เยอะกว่านี้นะคะ จะมีที่ ตัดเนื้อตัดผลไม้อะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้นะคะ ตั้งแต่ซื้อมาก็ใช้แต่เฉพาะเครื่องปั่นลูกชิ้นเท่านั้นเองนะคะ ก็เลยเนี่ย มันเป็นแบบว่าเวลาเราวางลงนะคะเขาจะติด คือว่าเวลาเราปั่นนะคะเขาจะไม่เลื่อนออกจากที่ พวกโต๊ะ เพราะว่าเวลาปั่นเขาจะสั่นใช้ความแรงใช่ไหมคะ มันจะสั่นสะเทือนเนาะ ไม่งั้นถ้าเกิดเราวางบนโต๊ะสูงๆนะคะ เดี๋ยวเขาจะ เนี่ย เห็นไหมคะ วางแล้วเขาจะติด นะคะ ความแรงนะคะ1,200 วัตต์เลยนะคะ แรงกว่าแคนวูดนะคะ แคนวูดที่เครื่องเก่าที่เราทำลูกชิ้นนะคะ ให้เพื่อนๆดูนะ มันแค่1,000 วัตต์นะคะนี้100อันนี้1,200 วัตต์เลยนะคะ แรงมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ สุดยอด โอเคนะคะ ถ้าเกิดใครนะคะ กำลังมองหานะเครื่องปั่นลูกชิ้นเนาะนี่อะค่ะ สุดยอดเลยนะคะ ให้มาเนาะในคู่มือนะคะ สามารถทำค็อกเทลได้ สามารถทำได้หลายอย่างเลยนะคะ น้ำเกวี่ ทำเค้กทำได้สารพัดเลยนะคะ โอ้ สุดยอดเลยเมนู หลากหลายเลยนะคะ มีใบมีดให้ด้วยใบมีดนะคะ นึกว่าไม่ได้ให้นะคะ คล้ายๆของแคนวูดเนาะ จะเป็นใบมีด ที่หั่น ที่เขาใช้หั่นพวกไอ้นี่เนาะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ หั่นเหมือนเป็นมีดสองคมนะคะ หั่นพวกผลไม้หั่นพวกผักนะคะ เนี่ยคมมากเลยนะคะ เนี่ยยังไม่เคยใช้นะคะ ของแคนวูดที่เขาให้มานะคะ ก็ยังไม่ได้ใช้ก็ยังอยู่ในกล่อง เดี๋ยวเครื่องนี้ต้องหัดใช้แล้วเนี่ย ลืมไปเลยค่ะ เพราะว่าเขาให้มาเยอะมากเลยนะคะ แต่ของแคนวูดเขาจะมีตาชั่งให้ด้วยเนาะ ตาชั่งในเครื่องแต่ก็ไม่เคยใช้เหมือนกันนะคะ ก็จะมีหัวเปลี่ยนนะคะ อันนี้จะเป็นสำหรับนวดแป้งนะคะ นวดแป้งเวลาเราทำเค้กทำ พวก pastry นั่นนี่เนาะ สามารถเป็น อันนี้ไม่ได้เป็นไม้มีดนะคะ เป็นที่นวดแป้งเนาะ ทำเค้กได้ด้วยนะคะ เค้ก carrot cake ได้ทุกอย่างเลยค่ะ สุดยอดแล้วก็ naan bread ก็ทำได้นะคะทานกับอาหารอินเดียนะคะโอเคนะคะก็มาโชว์นะคะให้ทุกคน ชมแค่นี้นะคะว่า แนะนำเลยนะคะใครที่มองหานะคะอันนี้ไม่แพงมากด้วยนะคะประมาณ200 ปอนด์ประมาณนี้นะคะไม่แน่ใจเพราะว่าสามีสั่งให้เห็นบอกว่าบางทีก็ลดราคาด้วยนะคะก็จะได้ราคาถูกก็หาดูนะคะในเว็บไซต์นะคะเว็บไซต์ Amazon นะคะจะมีขายนะคะดูหลายๆบริษัทนะคะ เขาจะดูดเป็นตัวติดค่ะ คือแกะยากมากเนี่ยค่ะเวลาเราใช้งานนะคะโอเคนะคะเดี๋ยวจะมาทำลูกชิ้นให้ดูก็แล้วกันนะคะว่าเนาะคลิปต่อไปนะคะว่าจะปั่นลูกชิ้นได้เนียนขนาดไหนนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ